ยี่สิบสี่นะครับ ผลคูณของ แปด ยกกำลัง สิบหก นะฮะ และ ห้า ยกกำลัง สี่สิบ เป็นเลขจำนวนเต็มกี่หลัก ไฮไลท์ตรงนี้ชัดๆนะฮะว่าเลขจำนวนกี่หลัก เขาถามหาจำนวนหลักเนาะไม่ได้ถามหาคำตอบนะฮะ โดยส่วนใหญ่โจทย์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดถามหาจำนวนหลัก ส่วนใหญ่นะ เราจะทำให้ฐานมันเป็นเลขสิบอ่ะ ตรงนี้เลยฮะสำคัญคีย์สำคัญคือตรงนี้ฮะเราจะเปลี่ยนฐานให้เป็นเลขสิบมันจะยกอะไรยกอะไร มันจะยกกำลังอะไรก็ช่างมันนะฮะถ้าเกิดมันเป็นยกกำลังอ่าหนึ่งอ่ะสมมุตินะถ้าเกิดมันเป็นสิบยกกำลังหนึ่งมันก็คือสิบ สิบยกกำลังสองมันคือหนึ่งร้อย สิบยกกำลังสามมันคือหนึ่งพันสังเกตดูฮะยกกำลังหนึ่งสองหลักถูกไหมยกกำลังสองสามหลักยกกำลังสามสี่หลักยกกำลังสี่ตอบได้ไหมฮะกี่หลักฮะยกกำลังสี่มันก็คือหมื่นหนึ่งมันก็คือเลขสี่หลักเพราะงั้นถ้าเกิดเป็นสิบยกกำลัง n สมมตินะมันก็จะมีจำนวนกี่หลักครับ n บวกหนึ่งหลักนั่นเองเพราะงั้น keyword ของเราก็คือเปลี่ยนตัวฐานให้เป็นเลขสิบเพราะมันจะดูได้ง่ายๆว่าเฮ้ยมันมีเลขกี่หลักกันแน่ฮะอ่ะเราก็ลองดูฮะสังเกตดูครับห้ากับแปดไอ้เลขห้านี้เราเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วแหละเนาะแต่เราจะมาเปลี่ยนแปด ห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าต้องคูณสองเนาะเพราะงั้นเราจะเปลี่ยนผลคูณนะฮะเขียนโจทย์ไปก่อนแปดกำลังสิบหกคูณห้ากำลังสี่สิบเราจะเปลี่ยนแปดให้กลายเป็นสองยกกำลังสามเพราะจะเอาสองไปคูณห้ากลายเป็นสิบถูกไหมเราจะเปลี่ยนแปดให้กลายเป็นสองยกกำลังสามเนาะเพราะแปดมันก็คือสองยกกำลังสามนี่แหละแต่ว่ามันต้องยกกำลังสิบหกอีกรอบหนึ่งและค่อยคูณห้ายกกำลังสี่สิบเสร็จปุ๊บเราเอาเลขยกกำลังคูณกันใช่ไหมมันซ้อนกันอยู่นะหก สาม สิบแปดใส่แปดทดหนึ่งอ่ะสาม หนึ่ง สามบวกทดหนึ่งเป็นสี่อ่ะสี่สิบแปดแล้วก็คูณห้ายกกำลังสี่สิบอ่ะพอได้แบบนี้นะฮะเราก็แบ่งนิดนึง <laughs> เราก็เฮ้ย ห้ามันมีกำลังแค่สี่สิบนะแต่สองมันมีกำลังถึงสี่สิบแปดเพราะงั้นเราจะเอาสองกำลังแปดอ่ะแบ่งออกมานะฮะและก็เอาสองกำลังสี่สิบไปรวมกับสองยกกำลังเฮ้ยห้ายกกำลังสี่สิบเนาะ อ่าเลขยกกำลังเหมือนกันก็สามารถดึงได้นะครับ คูณด้วยอ่ะสองคูณห้าและทั้งหมดนี้กำลังสี่สิบอยู่ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ได้แล้วนี่ไงมันคือสิบยกกำลังสี่สิบ และก็มาคูณกับสองยกกำลังแปดอีกรอบหนึ่งนะฮะ คำถามก็คือเฮ้ยไอ้สิบกำลังสี่สิบเนี่ย มันมีกี่หลักเนี่ยนะฮะ มันมีอยู่สี่สิบเอ็ดหลักถูกไหม มันมีสี่สิบเอ็ดหลักนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะจำนวนหลักมันก็คือ n บวกหนึ่ง n คือสี่สิบเพราะงั้นจำนวนหลักทั้งหมดคือสี่สิบเอ็ดหลักแต่ฮะแต่ คำถามฮะ ไอตัวเลขหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เอาไปคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น เลขหนึ่งเอาไปคูณจำนวนสองหลัก มันก็ได้สองหลักเลขหนึ่งเอาไปคูณสามหลัก มันก็ได้ สามหลักเพราะงั้นนะฮะ ไอจำนวนเลขหนึ่งที่มันอยู่กับสิบยกกำลังสี่สิบเนี่ย เราจะตัดออกเนาะ เราจะตัดเลขหนึ่งออกนะฮะ เพราะเราจะเหลือไว้แค่เลขศูนย์เนาะไอ้สิบยกกำลังสี่สิบมันก็คือหนึ่งถูกไหม มันก็คือหนึ่งและก็ ศูนย์อีกกี่ตัว ศูนย์อีกสี่สิบตัว เพราะงั้นเลขหนึ่งนี้เราจะตัดออกเพราะเอาหนึ่งไปคูณกับสองยกกำลังแปดมันก็จะมีจำนวนหลักเท่ากับสองยกกำลังแปดเนาะ เสร็จแล้วเรามาดูฮะสองยกกำลังแปดมีค่าเท่าไหร่ฮะ สองยกกำลังแปดมันมีค่า สองสองสี่ สี่ สองแปดแปดสองสิบหก สิบหกสองสามสองสามสองสองหกสี่หกสี่ สองร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบแปดสอง อ่าสองร้อยห้าสิบหก อ่าสองห้าหกอ่ะสังเกตดูฮะถ้าเกิดเราเอาสองห้าหกไปคูณหนึ่งมันก็จะได้สองห้าหกและก็ศูนย์อีกสี่สิบตัวเพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ยสามแหละ ไอ้ข้างหลังศูนย์อีกสี่สิบตัวเพราะงั้นเลขที่ได้มันก็คือสี่สิบ สามหลักนั่นเองนะฮะขอไข่นะครับข้อนี้ อย่างที่บอกนะฮะ keyword คือเราจะเปลี่ยนฐานให้กลายเป็นเลขสิบเนาะเปลี่ยนฐานให้เป็นเลขสิบนะฮะและก็นับ เลขยกกำลังแค่นั้นครับจบข้อนี้